ร้ายกาจไม่เบา พี่จ้างคงถูกเจ้าโจมตีด้วยวิธีนี้สินะ แล้วเขาก็ต้องตายด้วยพิษของมันใช่ไหม หยุด อสรพิษวิญญาณของข้า เจ้าฆ่าอสรพิษวิญญาณของข้า วันนี้เจ้าต้องตาย สหายระวังด้วย ค้อนอสนีบาตของตระกูลลู่ เป็นสมบัติขั้นราชันจักรพรรดิ มันทรงพลังมาก <coughs> กระบี่บุปผาเงินจันทรา สหายระวัง กระบี่บุปผาเงินจันทราที่จริงมันเป็นสมบัติขั้นต้นกำเนิดเต๋า แต่ผู้ที่หลอมขึ้นมานั้นล้มเหลว มันจึงอยู่ในขั้นราชันจักรพรรดิ แต่ก็ยังมีพลังของต้นกำเนิดไหลเวียนอยู่ พวกเจ้าทั้งหมดล้วนต้องจบลงที่นี่ หุบปากของเจ้า สหาย หากเจ้ายอมจำนน ข้าจะไม่ยอมสังหารเจ้า อยากทำอะไรก็ทำมาเสียที ข้าอยากเห็นพลังของมันแล้ว เช่นนั้น ข้าก็จะแสดงให้ดูตามความปรารถนาของเจ้า เช่นนั้นก็มาดูกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าขอรับแขนของเจ้าไปแล้วนะ ข้าประเมินเจ้าสูงไปจริงๆ อะไร เจ้า สามารถสกัดพลังต้นกำเนิดได้อย่างไร เจ้าแกล้งทำเป็นอ่อนแอ หน้าเหมือนหมากกลัวตายเลยนะ หน้าเหมือนหมากลัวตายเลยนะ ระบำมังกรดินทลายสวรรค์ พี่หยาง เขาจะหนีไปแล้ว ไม่ปล่อยให้หนีหรอก เจ้าโง่ คิดว่าข้ากลัวเจ้าจนคิดหลบหนีจริงๆหรือ เข็มห้วงมิติ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าไม่รอดแน่ แน่ใจ เป็นไปไม่ได้ เคล็ดวิชาลับที่ข้าฝึกฝนมาทั้งชีวิตไม่สามารถทำอะไรกับเขาได้ นี่คือหนทางสุดท้ายของเจ้า เจ้าทำเป็นหนีเพื่อใช้สิ่งนี้กับข้าสินะ ข้าจะจดจำเจ้าไว้ ข้าจะแก้แค้นเจ้าในอนาคตแน่ ตำหนักตระกูลจ้าง ข้าจะจดจำไว้ ข้าจะกลับมาล้างแค้นเจ้าอย่างแน่นอน ผู้อาวุโสรออยู่ที่นี่ ข้าจะไปตามล่าหลู่ไปฉวน ขอบคุณสหาย ตระกูลลู่ ผู้นำลู่ ไม่ได้ว่าท่านไปตระกูลจ้างหรือ เหตุใดจึงกลับมาในเวลานี้ ฟังคำสั่ง เก็บข้าวของซะ เราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ อะไรนะ ห้องลับ ใคร ตรงนั้นใคร เข้ามาได้ยังไง โดนจับได้แล้ว เสียแล้ว โดนจับได้เสียแล้ว ดูเจ้าจะตกใจ ใช่เล่น ข้าไม่เคยรู้จักเจ้า ไม่ได้มีความคับแค้นใดๆต่อกัน เจ้ามายุ่งทำไม แทนที่จะต่อสู้กันทำไมถึงไม่คุยกันด้วยเหตุผลเสียล่ะ ข้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้า ไม่ได้มีความแค้นใดๆ แต่ข้าได้ทำข้อตกลงกับพี่จ้าง และเจ้าก็ต้องให้ข้อกำจัด เจ้าต้องการให้ข้าจำกัด เจ้าทิ้งซะ เจ้าอย่ามาหลอกคิด เหรอว่าข้านั้นจะกลัวเจ้า ยังไงข้าก็ไม่มีอะไรจะเสีย ออกมา สัตว์อสูรขั้น11 ข้าหลู่ไปฉวนยอมแล้วได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย สหาย ยกโทษให้ข้าด้วย สิ่งนี้มันตังหงิดข้าชะมัด สิ่งนี้มันเกี่ยวข้องกับห้วงมิติ ไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้น ของโบราณ สหายถ้าอยากรู้วิธีใช้สิ่งนั้น ข้าจะบอกให้เพียงแค่ไว้ชีวิตข้า เจ้ารู้วิธีใช้มัน รู้เพียงนิดหรือทั้งหมด เช่นนั้นข้าจะลองฟังหากพอใจข้าจะยอมไว้ชีวิตเจ้า ข้าจะบอกทั้งหมดที่ข้ารู้ ข้าขอแค่สหายไว้ชีวิตข้าก็เพียงพอ คิดจะต่อรองกับข้า มิกล้า ข้าแค่ไม่อยากจะตายเท่านั้น ไม่อยากตาย แน่นอนว่าข้าจะปล่อยเจ้า หากว่าสิ่งที่เจ้ากล่าวมานั้น จะทำให้ข้าพึงพอใจ บอกมาว่าสิ่งนี้คืออะไร หยกแก้วดวงจิตจักรพรรดิ หยกแก้วดวงจิตจักรพรรดิมันเกี่ยวข้องกับลูกแก้วมิติจักรพรรดิหรือเปล่า ลูกแก้วมิติจักรพรรดิมันเป็นส่วนที่อยู่ จุดศูนย์กลางของเมืองลูกแก้วจักรพรรดิ บางที่ก็ไม่มีลูกแก้วมิติจักรพรรดิ สหายฝึกเคล็ดวิชาลับห้วงมิติ เจ้าเองก็เช่นกันไม่ใช่หรือ แต่ข้าไม่สามารถเทียบเท่าสหายได้ จากที่เจ้าสามารถจับเข็มห้วงมิติด้วยมือเดียว ข้าก็รู้ทันทีถึงความห่างชั้น อย่ามาสอพอกล่าวมาว่าเจ้าใช้วิธีใดในการฝึกฝนเคล็ดวิชาห้วงมิติ มันเกี่ยวอะไรกับหยกแก้วดวงจิตจักรพรรดิอันนี้ ขออภัย <coughs> ความเข้าใจของเคล็ดวิชาห้วงมิติข้าได้มาจากสิ่งนี้ ลูกแก้วมิติจักรพรรดิถูกนำมาหลอมเป็น สมบัติ ที่มีพลังที่ยิ่งใหญ่นี้ แค่ข้าไม่สามารถใช้ได้เพราะความรู้เรื่องของพลังห้วงมิติของข้ายังไม่มากพอ การฝึกฝนเคล็ดวิชาห้วงมิติ คงเป็นเรื่องยากสำหรับเจ้า ต่อให้เป็นพันปีอย่างเจ้าก็คงใช้มันไม่ได้ ข้าพอจะรู้อะไรสักนิดแล้ว ข้าจะบอกเจ้าเรื่องที่จะสามารถเรียนรู้พลังห้วงมิติอย่างรวดเร็ว แท้จริงแล้ว แต่หากเจ้า กล้าโกหก อย่าหวังว่าจะรอดไปได้ แท้จริงแล้วข้านั้นได้ฝึกฝนพลังห้วงมิติด้วยความบังเอิญเท่านั้น ที่จริงแล้วสิ่งนี้ไม่ได้เป็นของตระกูลลู่ แต่มันมาจากตระกูลจ้าง หมายความว่าเจ้าขโมยมันมา ก็ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นร้อยปี เป็นสินสอดที่ตระกูลจ้างมอบให้ตระกูลลู่ ที่จริงแล้วตระกูลลู่กับตระกูลจ้างนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดี กันมาเป็นร้อยๆปีแล้ว แล้วเหตุใดที่สามารถ ที่เจ้าคิดว่าตัดความสัมพันธ์นั้น ที่จะตัดความสัมพันธ์นั้น สหายโปรดฟังข้าอย่างใจเย็นเสียเถอะ
ใครที่อยากโดเนทสามารถโดเนทได้ที่ True Money ตามเบอร์นี้ได้เลยครับ